วันนี้เราจะทำน้ำพริกหมู เริ่มเลย ตำหอมกระเทียม รากผักชีให้ละเอียด ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน นำหอมกระเทียม รากผักชีที่เราตำไว้ใส่ลงไปผัด รากผักชีกระเทียมพริกไทย ที่เราผัดไว้เหลืองหอมดีแล้ว ใส่พริกป่นลงไป ชอบเผ็ดมากใส่มาก เผ็ดน้อยใส่น้อย ใส่หมูสับลงไป ใส่น้ำปลานิดหน่อย ที่ขาดไม่ได้ น้ำล้างครก ผัดต่อไปให้หมูสุก ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อย แอนน้ำผงนัวนิดหน่อย ผัดต่อไปให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว หมูสุกดีแล้ว ปิดท้ายด้วย ต้นหอมผักชีซอย เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ กินกับผักสดตามชอบเลย